โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศ จังหวัดลพบุรี เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบห้า หมู่ หนึ่ง ตำบลบางกะพี้ อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน สอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบเจ็ด คน นักเรียนจำนวนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน เปิดทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทกลุ่มบกพร่องทางการได้ยิน และกลุ่มบกพร่องทางสติปัญญา มีจุดเน้นแนวทางการพัฒนาสถานศึกษาตามพันธกิจของโรงเรียน คือ หนึ่ง ส่งเสริมคนพิการทุกคนให้ได้รับการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย และพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรของสถานศึกษา สอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้คนพิการมีทักษะและสมรรถนะในการประกอบอาชีพ และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข สาม ส่งเสริมพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ตามมาตรฐานวิชาชีพ คุณภาพตรงตามความต้องการของสถานศึกษา การดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน และการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง Self Assessment Report มีวิธีการดำเนินการดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และการวิเคราะห์ การเขียนแสดงความคิดเห็น แก้ปัญหาโดยใช้นวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรของสถานศึกษา มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน เจตคติที่ดีต่องานวิชาชีพ มีคุณลักษณะค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย มีสุขภาวะทางร่างกาย จิตใจ สังคม ตามมาตรฐานของสถานศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม โรงเรียนได้จัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีโครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมทักษะดังนี้ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โครงการตามพระราชดำริ ผ่านกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการวันสำคัญต่างๆ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ และการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล ในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ โรงเรียนได้เข้าร่วมการพัฒนางานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สู่การจัดการเรียนการสอน ปลูกฝังคุณธรรม การเสริมสร้างปัญญาและภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน การสื่อสาร ทักษะการแสวงหาความรู้ พัฒนาความรู้ สรุปจากเรื่องที่อ่านหรือพบเห็น การสื่อสารด้วยการใช้ภาษามือตามความคิด ต่อยอดการศึกษาที่สูงขึ้น และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ รวมทั้งพัฒนาครูทุกคนให้มีความสามารถในด้านเทคนิคการจัดการเรียนการสอน ให้ตรงกับศักยภาพของนักเรียน ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีแหล่งเรียนรู้ที่สามารถสืบค้นข้อมูลทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ร่วมกันจัดการเรียนการสอนแบบองค์รวมทุกภาคเรียน กำหนดการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอน และการประเมินผลแบบบูรณาการตามกระบวนการของแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยจัดให้มีโครงการกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันภาษาไทย วันไหว้ครู วันแม่ วันพ่อ วันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษา และวันออกพรรษา วันอาสาฬหบูชา มีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ทุกวันศุกร์ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนยอมรับความคิดในวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ส่งผลให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่บนความแตกต่างที่หลากหลายได้ มีการแนะแนวและการดูแลสุขภาวะทางจิต นำภูมิปัญญาท้องถิ่น นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาวางแผนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน มีการเรียนรู้ในโลกกว้าง เข้าศึกษาแหล่งเรียนรู้นั้น นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังมีร้านกาแฟปานเลิศ ร้านคาแคร์ ห้องตัดผม งานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ โดยเน้นให้นักเรียนได้มีทักษะอาชีพในอนาคต มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน มีระบบการบริหาร จัดการคุณภาพการศึกษา และดำเนินงานวิชาการ ที่เน้นการพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม กระบวนการพัฒนาโรงเรียน โดยมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาจากข้อมูลสารสนเทศ จากผลการนิเทศติดตาม ผลการดำเนินงาน นโยบายปฏิรูปการศึกษา และการประชุมระดมความคิดเห็นของบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อวางแผนกำหนดเป้าหมาย ปรับวิสัยทัศน์ กำหนดพันธกิจ กลยุทธ์ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน มีการปรับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายการปฏิรูปการศึกษา พร้อมจัดหาทรัพยากร จัดสรรงบประมาณ มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ ดำเนินงาน ตามแผนพัฒนาแผนงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารอย่างเป็นระบบ มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี มีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและการปฏิบัติจริง ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตได้ หลักสูตรของโรงเรียนมีความโดดเด่น ด้านการจัดการเรียนรู้บูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยนำหลักสูตรท้องถิ่น หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้บูรณาการเกี่ยวกับพืชชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมจริง โดยนำหลักสูตรศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ไปบูรณาการในหน่วยการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้ โรงเรียนได้ส่งเสริมทักษะอาชีพ ทักษะกระบวนการคิดในการทำงาน และเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพ ตามโครงการการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ พัฒนาคุณภาพตนเอง ครอบครัว และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต ทั้งนี้ ทางโรงเรียนได้เปิดโอกาสให้คณะครู ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การจัดการเรียนการสอน เพื่อนำผลมาใช้ในการปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมุ่งเน้นให้ครูและผู้เรียนใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทั้งยังจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย เหมาะสมในการเรียนการสอนในยุคสมัยปัจจุบัน ที่เป็นยุคแห่งสารสนเทศ ห้องเรียนคุณภาพ เน้นการใช้นวัตกรรมที่เหมาะสมกับยุคสมัย โดยใช้แอปพลิเคชันที่น่าสนใจ และเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งนี้ โรงเรียนมีการบูรณาการการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ทั้งประวัติศาสตร์ มุ่งเน้น อัตลักษณ์ของชุมชน สร้างความตระหนัก และรักในท้องถิ่นของตนเอง ได้แก่ วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระกาฬคู่เมือง ปางสามยอดลือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิกก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ ในด้านการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ทางโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี ได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยกระบวนการที่หลากหลาย มีการประชุม จดบันทึกโฮมรูมในทุกๆเช้า กระตุ้นการพูดคุยแลกเปลี่ยนระหว่างครูกับนักเรียน การใช้ภาษามือเพื่อการสื่อสารในกิจกรรมหน้าเสาธง มีการจัดการส่งเสริมประชาธิปไตยสีขาวในห้องเรียน และหอนอนนักเรียน ส่งเสริมกระบวนการให้ความแนะนำแก่นักเรียน ประชุมปรึกษาปัญหาร่วมกันระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง มุ่งเน้นการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนรู้ นำไปสู่การบริหารชั้นเรียนเชิงบวก ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี ยังจัดให้มีการตรวจสอบ และประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อนำผลการพัฒนาผู้เรียน โดยการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อวัดศักยภาพของผู้เรียน ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา คุณธรรมจริยธรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี ส่งเสริมให้ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดอธิบาย แลกเปลี่ยน ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ ชุมชนทางวิชาชีพ และนำมาใช้ในการพัฒนางาน การเรียนรู้ของผู้เรียน มีการให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อต่อยอด เติมเต็ม และพัฒนาปรับปรุง แก้ไขปัญหาของผู้เรียน ในด้านการนิเทศการจัดการเรียนการสอนภายในของครู มีการดำเนินงานติดตาม การปฏิบัติงานของครูอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งนำผลการนิเทศติดตามมาเป็นแนวทาง เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนของครู ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี ยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและจัดการศึกษา ให้ครอบคลุมทุกด้าน ตามศักยภาพของผู้เรียน โดยมีผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารศึกษาที่โดดเด่น คือ วิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ในรูปแบบการบริหารจัดการบูรณาการ พี ดี ซี เอ เอ ของโรงเรียน ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารงานที่ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เอ มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้และคุณธรรม มีทักษะชีวิต สามารถดำรงชีวิตอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ นักเรียนสำเร็จการศึกษาจำนวน สามสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เข้ารับการศึกษาต่อจำนวน สี่ คน ในสาขาคหกรรมศาสตร์ สาขาทัศนศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สาขาการออกแบบสิ่งพิมพ์ มหาวิทยาลัยดอนบอสโก ประกอบอาชีพตามความถนัดจำนวน เจ็ด คน ได้แก่ อาชีพค้าขาย พนักงานร้าน เอ็ม เค พนักงานร้าน ซี เจ พนักงานในบริษัทเบทาโก และประกอบอาชีพกับครอบครัวจำนวน สอง คน ส่งผลให้สถานศึกษามีคุณภาพในระดับยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สี่ ปีซ้อน รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดีเด่นระดับภาค รางวัลประกวดบทเรียนผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลทางการเรียนรู้ของกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาระดับดี รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ เหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และเข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณ เครือข่ายโครงการ Exclusive Workplace ในงาน สิบ ปีนวัตกรรมการจ้างงานคนพิการ สอง ด้านผู้บริหาร ครู บุคลากร ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ได้แก่ นางสุวรรณธนาชื่นอยู่ ผู้อำนวยการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นายมหิศรเจริญผล ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ บกพร่องทางการได้ยิน ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ กลุ่มสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กลุ่มสอง ได้แก่ นางสุวรรณธนาชื่นอยู่ นายชนะผลบุญ และว่าที่ร้อยตรีหญิงทัศวรรณจันลบ นางสาวอาริยาก่อกุศล นายสุเมธประวัติกล้า นางสาวภาพิมลสะอาด และนายมหิศรเจริญผล นายณภัสสรศรีพยัคฆ์ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง นางสุวรรณธนาชื่นอยู่ ผู้บริหารสถานศึกษา ระดับคุณภาพดีมาก ครูระดับคุณภาพดีมาก จำนวน ห้า ราย คือ นางสาวอภิญญาชูชมชื่น นางสาวสายฝนสิงโตทอง นางสาวยุวนัทบุญอาจ นางสาวกวินาเชื้อจาด นางสาวสิริพรสีทอง ครูระดับคุณภาพดี คือ นายมหิศรเจริญผล ได้รับรางวัลครูผู้เป็นที่รัก สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กลุ่ม สอง สาม ด้านนักเรียน นายกิติศักดิ์วงงาม นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลพระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณ รางวัล เพชรแห่งแผ่นดิน ครั้งที่ สาม กลุ่มเด็กบกพร่องทางการได้ยิน นางสาวอุทัยวรรณ ผาสุกโอด นายกิติศักดิ์วงงาม นายศิวดลสุขเอม นายธนพัฒน์ลาสุดี นายเกียรติศักดิ์อู่ผลเจริญ นางสาวศศิภาผู้ละหง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง และได้รับรางวัล Best Signature ในการแข่งขันบาริสต้า กิจกรรม Young Barista Camp การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ จำนวน สิบหก รายการ รางวัลรองชนะเลิศ จำนวน แปด รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง จำนวน สิบสาม รายการ รวมทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด รางวัล มหกรรมกีฬาคนพิการชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง จำนวน เจ็ด รายการ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง แปด รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จำนวน เจ็ด รายการ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง รางวัล กีฬานักเรียนคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน สี่ รายการ เหรียญเงินจำนวน สี่ รายการ และเหรียญทองแดงจำนวน ห้า รายการ รวมทั้งสิ้น สิบสาม รางวัล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม การแข่งขันสะกดนิ้วมือ ระดับประถมศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเทของผู้บริหาร และความตั้งใจเสียสละของคณะครู บุคลากร ทำให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนา มีทักษะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มตามศักยภาพ